สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ มีเหรียญครูบาวงศาชัยพัฒนานะครับวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับผม ออกในปี 2532 ปัจจุบัน 2567 ผ่านระยะเวลามาแล้ว 35 ปีนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำ นะครับมาพร้อมกับประคำเดิมๆเลยนะครับทั้งเส้น ประคำทั้งเส้นเลยนะครับผม เอาไว้กำสวดมนต์ภาวนาดีนะครับผม เก่า ได้อายุนะฮะแต่เก่าไม่ได้ใช้นะเก่าเก็บนะครับ ดูสภาพคือเก่าเก็บ รุ่นนี้นะครับครูบา นะชัยวงศาสร้างถวาย วัดพระธาตุวายโยนะครับ พระธาตุวายโยนี่คือพระธาตุที่ท่านนำนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะจากอินเดียนำมาบรรจุไว้นะครับท่านก็ช่วยเหลือทางวัดนี้แล้วก็เลยออก วัตถุมงคลช่วยนะครับผมหาเงินร่วมทำบุญ นะครับเหรียญนี้ก็ นะครับเป็นที่ระลึกในการนะครับวางศิลาฤกษ์นะครับ นะ เจดีย์พระธาตุนะครับผม ครูบาชัยวงศาพัฒนาเนี่ยนะครับ นะคนทางเหนือศรัทธาบูชาท่านมากนะครับ ว่ากันว่าท่านเป็น นะครับ ฤาษีวสุเทพ นะครับกับชาติมาเกิดนะครับ ฤาษีวสุเทพก็คือฤาษีนะครับที่สร้าง นะครับพระรอดลำพูนนั่นเอง นะครับพระรอดลำพูน นะครับบางครั้งท่านก็เสกพระรอดลำพูนกันมาให้มาแจกจ่ายหรือว่าดันลูกศิษย์ลูกหาได้นะครับ นี่ก็เป็นบำเพ็ญพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะ เป็นสามิกธรรมกับทางหลวงปู่ดูวัดสแกด้วยนะครับก็จะมีวัตถุมงคลหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ หลายรุ่นที่หลวงปู่ดูมาภาพแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปนิมนต์นะครับครูบาชัยวงศาอธิษฐานจิตนะครับ อย่างเช่นนะครับพระพรหม นะครับ พระเหนือพรหม นะครับ เศียรพรหม นะครับพระพรหมแล้วก็เศียรพรหมดังมากนะครับตอนหลังเล่นหากันเยอะมากเพราะว่า ปรากฏว่าคน เอาไปนั่งภาวนาคาถาจักรพรรดิแล้วเห็นนะน้ำมุนทองคำออกมาจาก เศียรพรหมนะครับ นี่ก็เป็นการให้ชมด้านหลัง นี่ พระมหาเจดีย์ วัดพระธาตุวายโยนะครับ 2532 เก่ากึกเลยนะครับ น่าใช้นะครับ พูดถึง เรื่องของพุทธคุณ แน่นอนนะครับ จริงแท้แน่นอน 100% นะครับ เหรียญเก่าไม่ได้ใช้นะ แห้งสนิท นะครับลมดำแห้งเลยนะ30 กว่าปี ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ